สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ของผมอยู่นะครับ โอเค เมื่อ 2 คลิปที่แล้วนะครับ ผมมา test ก่อนส่งให้น้องทั้ง 2 คนนะครับ ตามรายชื่อนี้นะแต่ผมจะมาบอกวิธีการนะครับ วิธีการทำไมค์นะครับ ว่าต้องตั้งแบบนี้นะครับ คือไมค์ตัวเนี้ยมันไม่ได้มี power หรือแบตเตอรี่หรือมีแอมป์ที่จะไปขยายให้ลำโพงมันดังนะครับ เราก็เลยต้องมีแอปช่วยนะครับ แต่เนี้ยเวลาตั้งน้องก็เข้าไปที่ตัวเลือกครับ จุด 3 จุดครับ เข้าไปที่ตัวเลือกนะครับนะโอเค เลื่อนไปที่ปุ่มกดเพื่อพูดนะครับนะโอเค เดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกก่อนนะครับ ไปที่เครื่องหมายบวกครับโอเค แล้วกดคีย์หนึ่งทีครับ โอเคนะครับ มันก็จะขึ้นโชว์ว่าหูฟังนะครับ เราก็สามารถใช้งานมันได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวกดคีย์นะครับ test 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
Test test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
อันที่มันเสียงดังนี้มา ถ้ามันไม่ใช้โปรแกรมแอปช่วยเสียงมันจะเบานะครับ โอเคเดี๋ยวไปให้ดูแอปนะครับ แอปก็คือเวลาติดตั้งมาแล้วนะครับ เวลาติดตั้งมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ปกติเนี่ย มันจะเป็น headphone มันจะขึ้นรูปหูฟังแบบเนี้ยที่หัวนะครับ เนี่ยมันจะเป็นเงี้ยเสียงมันจะเบากดไงก็เบานะครับ ท่านถึงต้องกดมาที่คำว่า speakerphone ครับ มันจะหมุนแป๊บหนึ่งปุ๊บมันจะตัดหูฟังออก เพื่อสั่งงานในการกดคีย์ที่นี่จริง พูดที่นี่จริง เสียงออกที่โทรศัพท์ทั้งหมดนะครับ ถามว่าข้อดียังไงครับโอเค ดียังไงนะครับ ถ้าเปิดหน้า Zello ปกตินะครับ ท่านก็กดคีย์ได้ test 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
Test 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
โอเคนะผมพับหน้าจอลงมาครับ มาเป็นหน้าจอปกติของผม หน้าโทรศัพท์ผม ผมจะกดคีย์ครับ test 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
Test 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
ผมกดคีย์ในหน้าจอนี้ได้ ผมก็จะเปิดเล่นเฟซเล่นไลน์ยกเว้น YouTube ที่ผมเล่นไม่ได้ ผมดับหน้าจอครับ กดคีย์ครับ test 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
Test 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
โอเคไหมครับ มันก็ทำให้เราประหยัดแบตไป save แบตไปนะครับ เห็นไหมได้ทั้งหน้าจอนี้แล้วก็พับหน้าจอดับหน้าจอไปในการกดคีย์นะครับ เพราะเรามีแอปตัวนี้ช่วยนะครับ Razer Auto Switch เสียงออกที่โทรศัพท์ เสียงออกที่หัวไมค์ไหมมันจะไม่ออกครับ มันจะถูกตัดออกนะครับ ไอหูฟังมันก็จะไม่โชว์แล้วนะครับ ก็เหมือนเราท่านไม่เสียบอะไรเลย ท่านเอานิ้วกดตรงเนี้ยหน้าจอ Zello ปกติเสียงออกที่โทรศัพท์นะครับ เราใช้หูฟังแทนนะครับ ตัวนี้นะก็ดีขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นง่ายขึ้นในการทำงานนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไมค์นอกวิทยุสื่อสารนะครับ มาทำกดแอป Zello นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ